เป็นคุณครูไปสี
คุณครูสอนวิชาอะไรเนี่ย
คุณครูไปสี คุณครูไปสีอ่ะ
ชีวิตไม่แน่นอน
จะมาเจ็บนะ
ดีใจที่เธอชอบเรื่อง
แล้วก็อ่านวิธีให้นักเรียนนะ ไป ไปทำการบ้านไปส่งคุณครูเลยค่ะ แล้วก็ไปส่งคุณครูไปสีนะคะ ส่งการบ้านเลยค่ะ
ลูกพ่อ พ่อละอาย พ่อผิดจริงตามที่เขากล่าว
อ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ
พ่ออยากให้ลูกมีชีวิตสุขสบาย
ถ้าเด็กๆจะจ่ายเนี่ย
แต่พ่อล้มเหลว
แล้วก็อันนี้เนี่ย จะทำการบ้าน นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ทำสวยมากเลยค่ะ
สองสี่หนึ่งครับ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ โอ้ป้า
ห้าปูที่นอนใหม่ นี่โรงแรมหรูชัดๆเขา
ค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมา
บนชั้นที่สองนั่น
สอนอังกฤษแล้วก็นะคะ แล้วก็มาตามหา อังกฤษด้วยนะคะ
อะไรนะลูก
น้ำเปล่าเป็น
นะคะคุณครู
น้ำเปล่า น้ำเปล่าอยากเป็น teacher
เหรอ
teacher
อ๋อเหรอ สอนวิชาอะไรนะคะ teacher teacher
เชิด teacher ทำอาหารดี